กลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้จะมารีวิวกระเป๋าใส่แว่นของทางร้านเอง ซึ่งก็ขายมาสักพักแล้วแหละ แต่ไม่เคยทำคลิปรีวิวเลย ก็ตัวนี้มันเป็นหนัง PU นะครับ ก็ลองดูใกล้ๆนะครับ เป็นหนัง PU นี่ก็ข้างด้านนี้เป็นกำมะหยี่นะครับ แล้วก็มีระบุโครงอ่อนด้านใน โครงอ่อนด้านในก็คือเต็มขอบนะครับ เป็นตัว U แล้วก็มีการล่องตรงนี้นะครับ มีการยุบก็คือจะมีโครงกระดูกตรงนี้เป็นตัวเสริมการยึดตอนกดกระดุมนะครับ จะได้ไม่แบน แล้วก็ในส่วนของลักษณะพิเศษของกระเป๋าตัวนี้ก็คือ ถ้าสังเกตดีๆก็คือเห็นไหมครับว่าหูร้อยมันเนี่ยจะเย็บตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็คล้องตวัดมาด้านหน้า ตรงนี้เลย ซึ่งข้อดีก็คือมันถ้าเป็นเข็มขัดผ้ามันสามารถร้อยเข็มขัดผ้าที่มีขนาดประมาณนี้ได้สบายๆครับ ฉะนั้นกระเป๋ารุ่นนี้ข้อดีของมันคือร้อยเข็มขัดได้หลายไซส์มาก แล้วก็มีโครงอ่อนกันกระแทกนะครับ ดีไซน์ก็ดูเรียบหรูก็ดูแพงนะครับ ก็สำหรับใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับ ก็ตอนนี้ทาง Lazada รู้สึกราคาจะอยู่ที่119 บาท 110 กว่าบาทเนี่ยครับ แล้วก็ร้านผมสามารถเก็บคูปองส่งฟรีได้นะครับ Lazada จะมีคูปองส่งฟรีพิเศษก็คือไม่มีขั้นต่ำ คุณลองไปกดคูปองส่งฟรีตัวนั้นดูนะครับ มันจะแจกวันละครั้งนะครับ ผมแนะนำถ้าใครอยากประหยัดก็ลองไปกดคูปองส่งฟรีตัวนั้นดู ในส่วนของอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้คูปองส่งฟรีก็คือขั้นต่ำ99 บาท เพราะว่าตัวนี้มัน119ยังไงก็ แล้วก็อีกตัวนึงก็คูปองส่งฟรีขั้นต่ำ69 บาท ก็ใช้ร่วมได้นะครับ เลือกเอาตามสบายเลยนะครับ เปิดไปที่หน้าแอป ไปหาคำว่าคูปองส่งฟรีครับ แล้วเลือกเก็บคูปองส่งฟรีแล้วก็มาสั่งซื้อที่ร้านครับ จะได้ค่าส่งฟรี งั้นก็วันนี้ก็คงฝากเท่านี้นะครับ ฝากติดตามร้านด้วยนะครับ ชื่อร้าน Cheappyshop แล้วก็สำหรับใครที่ <coughs> ชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ <coughs> แล้วก็จะช่วยสนับสนุนร้านก็ช่วยฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆ ได้เห็นวิดีโอนี้ด้วยนะครับ <coughs> ฝากกดติดตามด้วย ขอบคุณนะครับ